ครับว่าไงครับ
ค่ะก็จะมีวิรุณธรรมติดต่อจากธนาคารเกียรตินาคินภัทรค่ะ
ครับ
ค่ะ ลูกค้าติดต่อเข้ามาฝากเบอร์ติดต่อไว้ในระบบไว้ติดต่อเกี่ยวกับเรื่องใดคะ
เรื่องพักชำระครับช่วง2 เดือนที่เขามีมาตรการช่วยเหลือครับ
เช่าซื้อในนามคุณอะไรคะ
อะไรนะฮะ
เช่าซื้อในนามคุณอะไรคะ
โชคชัยรัตนชัยครับ
ค่ะ ตอนนี้ดิฉันได้สายกับคุณอะไรอยู่คะ
โชคชัยรัตนชัยครับ
เดินสายคุณโชคชัยรัตนชัยนะคะ
ครับผม
ค่ะของธนาคารเกียรตินาคินภัทรจะมีแนวทางในการช่วยเหลือลูกค้า ในการลงนามสัญญา ปรับลดค่างวดลดลง ขยายระยะเวลาการ ขยายระยะเวลาค่ะ จะเป็นในส่วนของโครงการนี้ค่ะ
คือเขามีมาตรการให้พักชำระ2 เดือนได้ไม่ใช่เหรอครับตอนเนี้ย
ของธนาคารเกียรตินาคินภัทรจะเป็นแนวทางในการช่วยเหลือลูกค้า ลงนามสัญญาใหม่นะคะ จะเป็นการลงนามสัญญา
คือ
ปรับลดค่า
ทางบริษัทคุณก็ไม่ได้ทำตามมาตรการรัฐสิครับถ้าทำอย่างเงี้ย ผมแค่อยากพักสักช่วง2 เดือนเนี่ยผมไม่ได้อยากจะปรับอะเพราะว่าผมปรับมารอบนึงแล้ว ถูกไหมเพราะงั้นคุณก็ทำไม่ตรงมาตรการรัฐถูกไหมทำแบบเนี้ย ฮัลโหล
ค่ะเดี๋ยวค่ะ ของธนาคารตามที่ เรียนชี้แจงเบื้องต้นค่ะ ก็คือจะเป็นการลงนามในสัญญาค่ะ ปรับลดค่างวดลดลง แล้วก็ขยายระยะเวลา ค่ะลูกค้า
คือไม่ก็คือสรุปคือทางบริษัทไม่ทำให้ว่างั้น
ค่ะ
ไม่ทำตามมาตรการรัฐว่างั้น
ถ้าหากว่า ถ้าหากว่าลูกค้าสนใจในส่วนของตรงนี้ตามที่แจ้งรายละเอียดไปอะค่ะ ดิฉันขออนุญาตรับเรื่องประสานงานให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องโดยตรงติดต่อกลับแจ้งรายละเอียดค่ะ
อืม ธนาคารอื่นเขาก็พักให้หมดนะทำไมเกียรตินาคินไม่พักผมถามหน่อย
ค่ะ
แค่ 2 เดือนเนี่ย
ณปัจจุบันคือ
อืม
ของธนาคารจะเป็นในส่วนของ มาตรการช่วยเหลือที่แจ้งไปค่ะลูกค้าจะเป็นการในการลงนามในสัญญานะคะ
เขี้ยวนะบริษัท
ปรับลดค่างวดลดน้อยลงค่ะ แล้วก็ขยายระยะเวลา
มันไม่มีประโยชน์อะอย่างนั้นอะก็ผมก็ต้องการพักแค่2 เดือนเพราะคุณปรับค่างวดและยืดเวลาไปคุณก็กินดอกเบี้ยเพิ่มอยู่ดี
ตรงนี้ ให้ทางเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไหมคะ
ติดต่อมาติดต่อมาก็พูดเหมือนเดิมพูดแบบเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันเพราะโทรมาหาผมสองสามคนก็พูดแบบเนี้ยไม่ต่างกันเลย
เดี๋ยวถ้ายังไงดิฉัน
เขาก็คือนโยบายผู้บริหารคุณนะเขาไม่ปรับเขาไม่หยุดพักเขาจะปรับอย่างเดียวแล้วก็กินดอกเบี้ยถูกไหมเพราะก็คือคุณไม่ทำตามมาตรการรัฐแค่นั้นแหละบริษัทคุณอะเห็นแก่ตัวโอเค ผมจะได้รู้ว่าเดี๋ยวผมจะต้องทำยังไงต่อบริษัทคุณเป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
แย่มากเลยแบบเออเศรษฐกิจก็อย่างนี้ไม่ช่วยกันเลยอ่ะ
ค่ะ
ครับว่าไงครับ
ค่ะก็จะมีวิรุณธรรมติดต่อจากธนาคารเกียรตินาคินภัทรค่ะ